สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิก FC ที่รัก ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับ หวยฮานอย ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ มาแบบ รีบเร่งเลยนะครับ มีธุระ ปะปังต้องไปทำธุระ เพิ่งกลับมาก็มารีบลง ข้อมูลหวยฮานอยเด็ดๆในชั่วโมงรีบเร่งให้สมาชิกทุกท่านได้รับทราบนะครับ นี่คือข้อมูลของหวยฮานอยเด็ดๆเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 14 เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ในรอบฮานอยเฉพาะกิจได้วางเลขวิ่งรูดไว้ที่ 7 กับ 6 นะครับ ให้รูดที่ 6 นะครับ ให้เน้นรูดที่ 6 เมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่า มานะครับ เข้า 26 นะครับ เมื่อวานนี้ คู่เจาะไม่เข้านะครับ คู่เจาะไม่เข้า 2 ตัวบน 2 ตัวล่างไม่เข้านะครับ ส่วน 04 ก็ไม่มีนะครับ แต่ในคู่คู่วินครับ คู่วินคู่เจาะนะครับ 0440 มาตัวกลับครับลืมดูไปนะครับ ดู มา ตัวกลับนะครับ มาตัวกลับ ในตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ มาตัวกลับมาได้รอบหนึ่งแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับ แต่เลขวิ่งรูดนี้ให้ฟันที่ 6 ก็มานะครับ ส่วนรอบที่ 2ฮานอยพิเศษนะครับ ให้จับวิ่งรูดที่ 5 กับ 1 นะครับ โดยวางไว้ที่ 5 นะครับ ปรากฏว่า 3 ตัวบนออก 2 3 0 2 ตัวล่างออก 9 2 นะครับ คู่เจาะ ไม่มีนะครับ 30 ไม่มีนะครับ มา 40 ออกตัวกลับไปแล้วนะครับ รอบที่ผ่านมา ฮานอยเฉพาะกิจเข้าตัวกลับนะครับ วิ่งรูดไม่เข้านะครับ คู่เจาะไม่เข้านะครับ ส่วนในชุดระวังก็ไม่มีนะครับ ต่อมาชุดฮานอย ปกติ รอบฮานอยรัฐบาล นะครับ ก็คือ 3 ตัวบนออก 1 6 9 2 ตัวล่างออก 18 นะครับ รอบฮานอยปกติพ่อครูให้วิ่งที่ 6 นะครับ ให้วิ่งรูดที่ 6 โดยเน้นรูดที่ 6 ตัวเดียวนะครับ กับ 1 นะครับ ปรากฏว่ามาเด้งๆเลยครับ ใครที่นำ1ไปวิ่งรูดก็ ไปเข้า 2 ตัวล่างอยู่นะครับ ไปได้ล่างอยู่นะครับ แต่ถ้าใครได้รูด 6 ก็ จะมาเข้าที่บนนะครับ6ก็มาที่หลัก 10 บนนะครับ ส่วน 1 ก็ ถ้าวิ่งก็เด้งบนเด้งล่างนะครับ ถ้ารูดก็เข้านะครับ สรุปแล้วตัววิ่งรูดมาเด้งๆเลยนะครับ เข้าทั้ง 2 ตัวนะครับ ในตัวคู่เจาะไม่เข้านะครับ ไม่เข้า 18 ไม่มี 69 ไม่มีนะครับ ตัววิ่งรูดมาทั้งคู่ครับ ส่วนรอบฮานอย VIP นะครับ VIP นี้3ตัวบนออกที่804นะครับ3ตัวบนออก804 2ตัวล่างออก81นะครับ ในนี้ก็มา04เป็นตัวกลับอีกแล้วนะครับ ตัวกลับมา2รอบนะครับวันนี้ ในรอบ VIP กับรอบฮานอยเฉพาะกิจนะครับเข้าแค่คู่เจาะนี้มาตัวกลับนะครับ แต่ถ้าใครนำ8กับ1เมื่อวานไปวิ่งรูดในรอบ VIP นะครับก็เข้าเด้งๆนะครับโดยพ่อครูได้วางไว้ที่1กับ8นะครับให้เน้นที่8นะครับวิ่งรูดให้เน้นที่8ก็8ก็มาหลักร้อยบนนะครับ8มาหลัก10ล่างนะครับถ้ารูด8ก็ได้ถ้ารูด1ก็ได้นะครับเมื่อวานนี้ มาเด้งๆอยู่2รอบนะครับ ตัววิ่งรูดเข้าเด้งๆ2รอบนะครับ ส่วนรอบแรกก็มาคู่เด้งมาคู่เจาะตัวกลับนะครับกลับมาตัวเน้นวิ่งรูดนะครับฮานอยรอบ VIP ก็1 2 3นะครับได้3เด้งนะครับ เข้าคู่เจาะตัวกลับ เข้าวิ่งรูดทั้ง2ตัวนะครับ นี่คือข้อมูลของเมื่อวานนี้ครับ วันนี้ฮานอยเด็ดๆสูตรพ่อครูค้ำคูนพารวย วางเลขอะไรแบบไหนนั้น เรามาไปรับชมข้อมูลพร้อมกันนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมข้อมูลเรามาอ่านคำเตือนประจำช่องของเราก่อนนะครับ นี่คือคำเตือนประจำช่องนะครับ เพื่อจะได้ทำถูกต้องตามแนวทางของกฎระเบียบของทางช่อง YouTube นะครับคำเตือนนะครับคำเตือนประจำช่องนะครับคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลเพื่อให้ทุกสมาชิกทุกท่านนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำหรือสนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ แต่ถ้าอดไม่ได้ก็เดือนหนึ่งก็ออก2ครั้งก็พอเป็นกระสายหายอยากนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกต้องตามกฎหมาย และหรือท่านจะลงห้องใต้ดินหรือดำดินบินบนก็นำข้อมูลไปเลือกใช้โดยใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมและก่อนที่ท่านจะตัดสินใจในทุกๆครั้งด้วยนะครับ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ นำสลาก นำผลที่เราคำนวณไว้ไปเทียบกับผลสลากที่ประกาศ ว่ามันจะตรงกับแนวทางที่เราคำนวณไว้และวางให้ไว้หรือเปล่านั้น ก็โปรดใช้การพิจารณาญาณในการ ตัดสินใจและรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ด้วยความรักความปรารถนาดีจากพ่อครูค้ำคูนพารวย Channel นะครับ นี่คือคำเตือนนะครับ ต่อมาเรามาดู ข้อมูลของ หวยฮานอยเด็ดๆวันนี้กันก่อนนะครับมาแบบรีบเร่งเร่งด่วนนะครับนี่คือข้อมูลของวันนี้นะครับ อ้าวขายกับข้าว มา รบกวน การบรรยายของเราแล้วนะครับนี่คือข้อมูลของหวยฮานอยเด็ดๆของสูตรพ่อครูค้ำคูนพารวยโดยช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยในวันนี้นะครับ วิ่งรูดวางไว้ที่9กับ1นะครับ ให้นำ9เป็นตัวเน้นนะครับตัววิ่งรูดวันนี้ได้วางไว้ให้ รอบเดียวทีเดียวนะครับโดยให้ไปเน้นที่รอบ ฮานอยปกตินะครับ วิ่งรูดที่9รอง1นะครับ ส่วนในเลขวินนี้ก็ให้วินที่2 4 6 0 1 9นะครับจับคู่วินกันเลยนะครับ2ตัว3ตัวจะอยู่ในนี้นะครับ มาดูคู่เจาะ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ2ตัวบน2ตัวล่างนี้วันนี้ พ่อครูได้เน้นไว้ที่10นะครับ1001นะครับเน้นเป็นตัวแรกชุดคู่แรกนะครับ ส่วนวันนี้คาดการณ์ว่า0น่าจะยังอยู่อีก นะครับน่าจะมี0หลงเหลืออยู่นะครับ พ่อครูจึงวางไว้เลขชุดเดิมของเมื่อวานนี้ที่ออก2รอบก็ยังมาอยู่ มาติดทำเนียบอยู่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็ให้ เน้นที่9นะครับกับ1นะครับเลขที่ติด1นะครับ ที่ติด1ในวันนี้ก็01นะครับ01จัดนี่ไปอีกตัวนะครับ จัด16นะครับจัด26นะครับ เลขชุดระวังนะครับเลขชุดระวังนี้วันนี้ให้ระวังที่2 3 5 3 7 5และ91นะครับ โดยตัวเน้นให้ระวังตัวนี้ครับ ตัวเน้นในชุดระวังนะครับ ให้เน้นที่75นะครับ รอบไหนออกเราก็ตัด ออกไปนะครับจะได้ประหยัดต้นทุนนะครับ นี่คือข้อมูลของหวยฮานอยวันนี้ครับ เมื่อวานนี้ก็ต้องขออภัยนะครับสมาชิกทุกท่าน ที่ติดตามนะครับ ฮานอยเพิ่งกลับมาทำใน รอบใหม่นี้ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับวันนี้ก็ยังตัวเลขก็ยังไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ ตัวเลขวันนี้ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็พิจารณาไปตามรอบตามรอบแต่ละรอบก็แล้วกันนะครับรอบไหนออกแล้วเราก็ตัดทิ้งไปนะครับหวังว่าคงจะไม่มีเลขตัวเดิมออกซ้ำเหมือนเมื่อวานนี้นะครับ นี่คือข้อมูลของวันนี้นะครับ15 มีนาคม 2567 นะครับคลิปต่อไปจะลงเป็นหวยลาวพัฒนากับหวยรัฐบาลไทยสูตรสรุปฟันธงโค้งสุดท้าย2ตัวบนรัฐบาลไทยนะครับ2ตัวบน3ตัวบนรัฐบาลไทย รอติดตามเป็นคลิปต่อไปนะครับแล้วก็หวยลาวพัฒนาเป็นคลิปต่อไปครับ สำหรับนี้คลิปนี้ก็ให้ สมาชิก FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจบแล้วนะครับขอกำลังแรงใจทุกท่าน ด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับมันหมานเฮงๆปังๆ3ตัวแตกกันทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีและสวัสดีครับจากพ่อครูค้ำคูนพารวย